จำผมไว้ อย่าทะเลาะกับหนุ่มกรรชัย
โอ้ยเล่นเขาหนักเพราะต้องการ engage engage เขาดีโหนกระแสอยู่มาก่อนที่คุณจะดังอีก ถ้าผมจะเล่นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูถ้าอยากให้เรียกร้องนักเดี๋ยวเล่นให้ดู
พ่อเอกชัยศรีวิชัยค่ะยังขนลุกเลยนะคะจำให้ขึ้นใจเตือนอย่าทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยคนนี้กัดไม่ปล่อยค่ะเรียกได้ว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมานะคะเรื่องราวของแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์กับการซื้อของนะคะหรือว่าซื้อทองออนไลน์ค่ะทำให้คนระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นนะคะเหตุก็เพราะว่ามีเคสให้เห็นกันเป็นตัวอย่างค่ะสืบเนื่องจากกรณีของแม่ตั๊กกรกนกนะคะที่มีลูกค้าค่ะที่ซื้อทองในไลฟ์นะคะหรือว่าซื้อทองออนไลน์ค่ะสุดท้ายนะคะพอเอาไปขายเนี่ยกลับขายไม่ได้ราคาจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาค่ะแม่ตั๊กพร้อมด้วยสามีอย่างป๋าเบียร์นะคะเจ้าของร้านทองค่ะได้ไปประจันหน้ากันกลางรายการโหนกระแสค่ะกับฝั่งของลูกค้าหรือว่าผู้เสียหายค่ะนำโดยคุณสตางค์ ติ๊กต็อกเกอร์สาวที่ทำคลิปรีวิวนะคะลงจนกลายเป็นกระแสไวรัลและมีผู้เสียหายอีกสิบคนไปร่วมรายการค่ะในรายการนะคะทางด้านของคุณเบียร์สามีของแม่ตั๊กนะคะได้ยืนยันค่ะว่าร้านทองของตนเนี่ยขายทองแท้แน่นอนค่ะขายทองทุกแบบเลยนะคะทองรูปพรรณทั่วๆไปที่เป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขายนะคะส่วนทองที่เป็นปี่เซียะค่ะทองที่เป็นของมงคลเนี่ยก็มีการพยายามนะคะหามาให้ลูกค้าได้ซื้อไปบูชากันมีการจัดโปรโมชั่นต่างๆนำของมาแถมให้รู้สึกว่าซื้อไปแล้วมันคุ้มค่ายอมรับว่าบางครั้งไปไลฟ์สดเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนว่าอันนี้เป็นทองกี่กรัมมีพูดในไลฟ์แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเป็นข้อความให้เห็นชัดๆแต่ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยเอาไปขายต่อที่อื่นไม่ได้ก็ให้เอาไปขายคืนที่ร้านเราขอประกาศรับซื้อคืนในราคาเต็มที่ขายไปซึ่งในรายการเทปนี้นะคะแม่ตั๊กพูดน้อยมากกันท่านผู้ชมทั้งทางด้านของป๋าเบียร์นะคะก็ยังยกมือไหว้ขอโทษกลางรายการพยายามพูดคุยกับทางผู้เสียหายอย่างใจเย็นนะคะเพื่อหาทางลงเรื่องนี้ให้ดีที่สุดทุกอย่างดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้สึกผิดกับลูกค้านะคะที่ได้เชื่อใจไว้ใจค่ะแม้ว่าจะถูกกร่นด่าจากสังคมไปบ้างแต่ต่อมาค่ะหลังจบรายการนะคะกระแสมันรุนแรงกว่าเดิมอีกค่ะเมื่อลงมาด้านล่างนะคะขณะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกได้เลยว่าคนละ feel คนละม้วนกับที่อยู่ในรายการนะคะทั้งแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะให้สัมภาษณ์ไฟลุกนะคะประกาศนะคะว่าคนที่ทำให้เสียชื่อเสียงเนี่ยจะต้องโดนฟ้องนะคะจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อีกทั้งเมื่อได้เดินทางกลับไปที่ร้านทองค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะทางด้านแม่ตั๊กเนี่ยได้พูดทั้งน้ำตาค่ะหลังจากที่มีข่าวออกไปร้านได้รับผลกระทบเสียหายนะคะด้านชื่อเสียงอย่างมากเลยเตรียมที่จะกอบกู้ชื่อเสียงร้านกลับมาให้ได้นะคะรับคืนสินค้าค่ะจากลูกค้าทั้งหมดเลยกรณีปี่เซียะแปดตัวค่ะยินดีเยียวยานะคะโดยการคืนเงินเต็มจำนวนค่ะยอมขาดทุนนะคะเพื่อหวังค่ะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะได้กลับมาเชื่อมั่นในร้านทองของตนเหมือนเดิมเชื่อเป็นผลของการกระทำแต่ละบุคคลค่ะจากนี้จะเดินหน้าทำบุญสร้างวัดเคลียร์ตัวเองค่ะหนีไปอยู่วัดสัก สี่ห้า วันในเรื่องของกฎหมายเนี่ยไม่ได้กังวลอะไรเลยและแม้ว่าชื่อเสียงจะพังลงไปแล้วนะคะแต่เชื่อว่าจะสร้างกลับมาใหม่ได้ค่ะขณะที่หลายคนก็มองว่าแม่ตั๊กเนี่ยจะโทษตัวเองกี่โมงโทษทุกอย่างโทษทุกคนแต่ดูเหมือนว่าจะโฟกัสแค่สิ่งที่ตัวเองรู้สึกหรือว่าเสียหายเท่านั้นต่อมาค่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะรายการโหนกระแสได้นำเสนอเรื่องนี้อีกครั้งนะคะโดยมีทางผู้เสียหายค่ะมาเพิ่มเติมนะคะก็คือคุณน้องที่เคยออกมาทำคลิปนะคะเมื่อสองปีก่อนค่ะแต่โดนทัวร์ลงนะคะแถมถูกขู่ฟ้องด้วยและในรายการวันนี้เองนะคะช่วงหนึ่งพิธีกรดำเนินรายการอย่างพี่หนุ่มกรรชัยค่ะเดือดปุดๆเลยนะคะเมื่อได้ทราบว่าแม่ตั๊กนะคะได้พูดกับทางผู้สื่อข่าวค่ะของโหนกระแส นะคะว่ารายการโหนกระแสเนี่ยเล่นเขาหนักสุดเลยเพราะว่าได้ engagement เยอะนะคะจนคุณหนุ่มกรรชัยค่ะฟาดเดือดนะคะอย่าปากเก่งข้างนอกท้าให้มาพูดต่อหน้าค่ะถ้าอยากให้เล่นหนักเนี่ยเดี๋ยวเล่นให้ดูจะขยี้ทุกเม็ดเลย
โอ้ยเล่นเขาหนักเพราะต้องการ engage engage เขาดี โหนกระแสอยู่มาก่อนที่คุณจะดังอีกถ้าผมจะเล่นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูถ้าอยากให้เรียกร้องนักเดี๋ยวเล่นให้ดูทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมจะเข้าไปกดดันทุกหน่วยงานว่าคุณจัดการหรือยังซองแดงคืออะไรครับเรื่องออมทอง ออมทองยังไงถ้าผมเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมตามให้หมดไม่ต้องห่วง
นี่แหละนี่แหละท่านผู้ชมคะหลังจากนั้นค่ะรายการโหนกระแสนะคะก็หวดยับเรื่องนี้ค่ะห้าวันติดกันเลยทีเดียวนะคะบอกได้เลยว่าขนลุกพ่อเก็บทุกประเด็นทุกเม็ดค่ะทั้งเรื่องทองซองแดงออมทองบอกได้เลยว่าเละค่ะและจากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้หลายคนค่ะนึกถึงคำพูดของคุณมดดำคชาภาที่เคยพูดเอาไว้นะคะเมื่อหลายปีที่แล้วบอกว่าเป็นศัตรูกับใครก็ได้แต่อย่าเป็นศัตรูกับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
อันดับหนึ่งในประเทศไทยฉันก็ต้องกลัวกรรชัยกำเนิดพลอยเนี่ยแหละ เป็นศัตรูกับใครก็ได้ในวงการบันเทิงแต่อย่าเป็นศัตรูกับหนุ่มกรรชัย
จากเหตุการณ์ขยี้เดือดประเด็นเรื่องของแม่ตั๊กห้าวันติดนี้เองนะคะบอกได้เลยว่าทำเอาหลายคนค่ะถึงกับต้องออกมาประกาศนะคะว่าถ้าตนทำอะไรผิดเนี่ยให้จับส่งตำรวจไปได้เลยอย่าพาไปออกรายการโหนกระแสล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้มีคลิปไวรัลของพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะคะนักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นผู้สร้างเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มามากมายนะคะได้พูดถึงเรื่องนี้ขณะที่อยู่บนเวทีงานงานหนึ่งค่ะทำเอาขำกันทั้งงานเลยนะคะโดยพ่อบอกว่าไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ตามค่ะจำไว้อย่าทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยคนนี้กัดไม่ปล่อยตั้งแต่ติดตามข่าวเรื่องทองมานะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะลุ้นทุกวันค่ะว่าจะไปจบลงตรงไหนพูดตรงๆว่าตัวพ่อเองก็ไม่รู้แล้วก็เชื่อว่าชาวบ้านหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเรื่องของทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคืออะไรหรือทองที่ขายปกตินะคืออะไรกี่เปอร์เซ็นต์แต่หลังจากที่ติดตามเรื่องนี้แล้วก็ได้รู้แล้วล่ะค่ะ
บาปเรื่องหวาแล้วเต้ตามใจเคยทำไรนะจำผมไว้ อย่าทะเลาะกับหนุ่มกรรชัย ผมไม่เอาเลยแล้วไม่ปล้ำเลยแล้วอย่าไปปล้ำเลย เห็นมาเราตามใจเรื่องร้อยเด็กนุ่มกรรชัยกัดเขาเลยไม่ปล่อยไหม นู้เรียกว่ากูเนี่ยขึ้นไม่ใช่ผักได้นอนไม่ใช่หนังทองเพลงนะกูเล่แต่คลิปนุ่มกรรชัยนี่ กูเล่ไว้ไปถึงไหนเรื่องทองนี่ไปถึงไหนนี่ เอาจริงๆนี่ตั้งแต่เกี่ยมเกิดมาพี่น้องผมไม่ใช่รู้นี่ผมเชื่อว่าชาวบ้านไล่คนกันไม่เข้าใจว่าทองเก้าเก้าคืออะไร ทองเก้าเจ็ดคืออะไรทองเก้าหกคืออะไรทองเก้าเก้าจุดเก้าเก้าคืออะไรทองที่เขาขายอยู่กูพอรู้แล้วตอนนี้ทองเก้าที่เขาขาย เก้าหกจุดห้า ใช่ไหมใช่ไหมลูกอ่า เก้าหกจุดห้า บาทเท่าไรไม่รู้เลยบาทหลวงก็เลยแต่
ทั้งนี้นะคะไม่ใช่แค่พ่อเอกชัยนะคะที่ออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะทางด้านนักแสดงสาวอย่างแพทณปภานะคะก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาพูดนะคะว่าถ้าทำอะไรผิดเนี่ยให้เรียกตำรวจเอากุญแจมือใส่แล้วพาเข้าคุกไปได้เลยอย่าเอาเธอไปออกโหนกระแสกับพี่หนุ่ม
ถ้าแพททำผิด
โอ้
เรียกตำรวจเอากุญแจมือใส่เลย
ใช่
พาไปเข้าคุก
ถูก
แต่อย่าเอาไปหาพี่หนุ่ม อย่าเอายายแพทไปออกโหนกระแส
และแม้แต่แม่ค้าฝีปากกล้าอย่างพิมรี่พายนะคะที่ครั้งหนึ่งค่ะเธอมีดราม่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณหนุ่มกรรชัยนะคะได้เอ่ยปากเชิญออกรายการโหนกระแสค่ะแต่เธอตอบกลับทันควันเลยนะคะว่าไม่ไปกลัวกลัว
ไว้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะวันไหนว่างๆขอเรียนเชิญมารายการโหนกระแสหน่อยนะ
ไม่ไปอ่ะกลัวกลัวมาจา
และยังมีอีกคนนะคะนั่นก็คือคุณณัฐจุฑารัตน์ค่ะที่เคยไปออกรายการโหนกระแสเช่นกันนะคะกับโชครถแห่ค่ะเจ้าตัวนะคะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่ากูออกโหนกระแสหนึ่งเทปโดนสาปไปสองปีนี่โดนห้า อี พี ไม่อยากจะคิดและก็ยังได้มีการแชร์โพสต์นะคะจากเพจดังค่ะที่นำข้อความของเธอไปลงด้วยหรือจะเป็นทางด้านของนักแสดงหนุ่มมาเท่นะคะอย่างหนุ่มแท็กภรัณยูค่ะที่ได้มีการออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะว่าถ้าวันหนึ่งกูทำผิดอะไรเรื่องอะไรจับกูส่งตำรวจเข้าห้องขังได้เลยอย่าให้กูไปโหนกระแสกูไหว้ละขนลุกเลยห้าวันรวดๆโดยเจ้าของรายการอย่างพี่หนุ่มนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชวนหนุ่มแท็กค่ะไปทานข้าวใต้โพสต์ด้วยงานนี้ทำเอาขนลุกขึ้นไปหมดโอ้โหท่านผู้ชมคะเรียกได้ว่าแต่ละคนค่ะทำเอาฮาไม่ไหวนะคะแต่ว่าถ้าแอดมีเรื่องอะไรเนี่ยก็เรียกตำรวจมาจับได้เลยเหมือนกันนะคะและท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ